ผมกำลังเครียดกับแบบว่า YouTube มันไม่ให้ลงคลิป ผมก็เลยต้องมาอ่านใหม่ คือผมไม่มีเบอร์ ไม่มีอะไรเลย แล้วผมต้องมาอ่านใหม่อย่างเงี้ย มันไม่ได้ ดูดิ จะมาบ่นเรื่อง YouTube ไม่ฟังตอนนี้ คือแบบว่ามันไม่ไหว YouTube โหทำไม เอาเฮ้ย อันนี้ก็เป็นอีกตัวละ เออ เอาดี เอากำลังเครียดกับ YouTube เลยเนี่ย ต้องมาอ่านใหม่เนี่ย โอ้ อะไรวะ ห้ามเกิน 14 วิจะบ้า เรื่องของมันไม่รู้ รอบนี้จะ
อาบน้ำเมื่อไหร่จะอาบน้ำ
โอ้โห อะไรวะ โอ้ ถ้าใครรู้ว่าร้องเรียน YouTube ยังไงก็ฝากไปร้องเรียนด้วยนะ ก็เอาไปไม่ไหวว่ะแบบว่ามันอะไรอ่ะ มันไม่ได้อ่ะ YouTube คือแบบ มันโคตรไร้เหตุผลอ่ะ 14 วิลงเอ้ย14 นาทีลงได้ แต่15 นาทีลงไม่ได้ What อะไรวะ ถ้าเจ้าหน้าที่ของ YouTube ดูคลิปนี้คืออะไรช่วยอธิบายหน่อย คนทำ YouTube จะได้ไม่งงเนาะคือแบบว่ามันจะอัดเกินไปนิดเดียวไม่ได้ ไม่ไหว Ancient Infinity คือแบบว่าอะไรอ่ะ มันไม่ค่อยสมเหตุสม ผลอะไรเท่าไหร่ อันนี้ก็เหมือนกัน เอาไปถึง3 ล้าน 5 4 ล้าน 5 คลิปหน้าผมอาจจะเปิดหน้าก็ได้ ถ้าถามว่าอยากเปิดหน้าไหมก็ไม่ค่อย ฮะ
แม่บอกให้
โอเค แค่นี้